บัดนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วในขณะที่ท่านทั้งหลายรับฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรรมฐานก <c oughs> ็ขอให้ตั้งอยู่ในอิธิยาบทที่ท่านสบาย ถ้าก็ว่านั่งท่าไหนไม่สบายก็เปลี่ยนท่าได้จะนั่งเก้าอี้นั่งห้อยเท้าก็ได้เมื่อนั่งแบบนั้นไม่สบายจะเหยียดเท้าก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นบุญความเคารพในธรรมอันนี้ไม่ห้ามเพราะดิยาบททั้งสี่ดียาบทนี้ เป็นเอดิยาบทที่สามารถจะบรรลุอราหันต์ได้ทั้งหมดเรื่องทางกายอย่าเคร่งเครียดเกินไปปล่อยให้กายสบายใจมันจะได้สบายในก่อนที่จะฟังปฏิปทาของท่านผู้เท่าคือพระอราหันต์ในปัจจุบันว่ารวบรวมกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในอิธิบาทสี่ คือฉันทะพอใจในธรรมวิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรคจิตจะจิตตะสนใจในธรรมะจดจอ่อไม่ละไม่ละ,ละทิ้งวิมังสายใช้ปัญญาใคร่ครวนไปตามท่านนักปฏิบัติเพื่อหวังความดีของตนจงยาสนใจในขันห้า เวลาที่ปฏิบัติไปอาการของปีติห้าประการอธิบายให้ฟังแล้ว <c oughs> เมื่อปีติตไดอย่างมันปรากฏขึ้นมันจะมีกายอาการของทางกายบางอย่างปรากฏขึ้นแล้วก็ถือว่าช่างมันว่าร่างกายนี้มันพังปเป็นได้เวลานี้ยิ่งเป็นของดี อย่างเลวที่สุดในขณะที่อารมณ์ของเราจัดจับอยู่ในกุศลถ้าตายไปในเวลานี้อย่างเลวเราก็เป็นเทวดาอย่างกลางเราก็ไปพรหมอย่างดีที่สุดเราปณิพานถ้าท่านนหลายยังมัวสนใจอยู่กับขันห้าของท่าน อาการอย่างนั้นปรากฏอาการอย่างนี้ปรากฏมีความหวั่นไหวอย่างนี้ทําไปสกิโกชาติมันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ายังมีความสนใจกับขันห้าทางที่ดีแล้วก็รักษาอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิทําจิตให้เป็นสุขในยการกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาฟังตั้งใจฟังด้วยเคารพฟังแล้วก็คิดตามและจิตคิดอยู่เสมอว่าโลกเป็นทุกข์ใครควรโลกในปัจจุบันเห็นว่ามันมีความสุขและความทุกข์มองไปแล้วทุกด้านเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งหมดประเทศไทยเวลานี้มีข่าศึกทั้งภายในและภายนอก ที่โลกมันสุขแล้วมันทุกขารพกันต่างประเทศทุกประเทศเต็มไปด้วยความแรงแข็งเต็มไปด้วยความยุ่งยากมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์เราอยากได้ไหมไอ้โลกประเภทนี้นะ่ะสถานทีน่นี้แบบนี้เราอยากอยู่ต่อไปไหมถ้าเวลาตายแล้วเราอยากจะกลับมาเกิดไหมไโลกที่เป็นทุกข์โลกที่หาความจริงอะไรไม่ได้ มันเป็นนิจังหาแต่ความที่มีแต่ความไม่เที่ยง <c oughs> มันเป็นทุกขงังถ้าเราจิตเข้าไปจับไปยึดอยู่มันก็เป็นทุกขมันเป็นหน้าตาในที่สุดมันก็สลายตัวรักมันไหมถ้ารักมันเราก็เลิกจะ่าปฏิบัติมันเลยเพระกรรมฐานทำให้มันเหนื่อยเปล่าๆถ้าเราไม่รักโลกเราไม่รักร่างกายพอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าปล่อยมันไปชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่เกิดมาด้วยอำนาจของความโง่เราจะไม่ตายดย้วยอำนาจของความโง่ต่อไปเราจะเป็นคนฉลาดคือไม่ติดอยู่ในความรักไม่ติดอยู่ในความโลภไม่ติดอยู่ในความโกรธไม่ติดอยู่ในความหลง ถ้าเราไม่ติดในการสี่อ,อย่างนี่เราก็าไปนิพพานพอใจแล้วหรือยัง <c oughs> เรื่องของท่านแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ทรงอารมณ์เท่านี้ไม่กี่วันก็ถึงนิพพานหากว่าท่านรักจริงแต่ที่ไปกันไม่ได้ก็เพราะท่านไม่รักจริงคนสอนมีหน้าที่เป็นแค่แนะนำ ไม่สามารถจะแบกใครไปสวรรค์จะแบกใครไปพรหมจะแบกใครไปนิพพานได้และก็ไม่มีอำนาจที่จะจับใครยัดลงไปในนรกได้ท่านจะไปทางไหนเป็นเรื่องของท่านผู้จะไปเองไม่ใช่ผู้นำผู้แนะนำนะคนที่พูดนี่แนะนำแนะนำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วถ้าจะมาย้อนถามว่าก็คนที่พูดนี่ตายแล้วจะไปนิพพานได้อยังก็ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะไปนิพพานหรือนารกก็ค่อยดูกันเวลาตายกันแล้วกันถ้าคนพูดตายเมื่อไร่ทนก็ตามไปดูว่าคนพูดไปไหนแล้วมันก็จะรู้เรื่องกันเองเพระพุทธเจ้าแต่งกล่าวว่าสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ควรจะตามคิดถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วก็ไม่ควรจะน้อมย้อนถอยหลังกลับไปคิดเอาจิตของเราคิดในปัจจุบันว่าเวลานี้ทำใจของเราให้มันดีเท่านั้นล่ะพอคือทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความรักทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโลภทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโกรธทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความหลงวิชาความรู้ของเรามีพอแล้ว ที่สอนไว้เหลือแหลกเกินกว่าความต้องการที่เขาปฏิบัติกันถ้ายังช่วยเหลือตัวของท่านไม่ได้ก็เชิญตามสบายนารคว่างพอต่อจากนี้ไปขาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรับฟังปฏิบัติของท่านผู้เท่านี่อยากจะดูนักว่าปฏิบัติของท่านผู้เท่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่ยังไม่เครียด ตอนที่แล้วแล้วมานี่ยังไม่เครียดตอนต่อไปดีมากถ้าเป็นละครก็ต้องคิดว่าพระเอกเต็มปฏิความทุกอยากพระเอกต้องอยู่ในขอบเขตจำกัดท้องเรื่องของท่านมัดทุกอย่างได้ได้กำลังใจ นักว่าท่านเองท่านปฏิบัติได้ถ้าเราปฏิบัติได้เราจะมีความรู้สึกเราปฏิบัติปฏิบัติบ้างไม่ได้จะมีความรู้สึกยังไงตัวอย่างเช่นนี้ในปัจจุบันเราทราบกันได้ยากนี่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ได้สมุดบันทึกของท่านมาวันนี้ก็จะนำท่านเล่าเรื่องของท่านผ้เท่า ื่อหลังจากท่านทรงสมา,บ,สมาบัตบคล่องสมาบัตปลคล่องตัวและทรงอภิญยาห้าในอภิญญาหกซึ่งเป็นฌานโลกีคล่องตัวถ้อาอภิญญาอันดับนี้เป็นอันดับเดียวกับที่ท่านปฏททิวัติเพราเอินเดินอากาศได้ทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่ต้องการเพียงแค่ชั่วจิตคิดนิดเดียว แต่ว่าอย่าลืมว่าพิญญาประเภทนี้เขาไม่ได้มีไว้ฆ่าคนถ้าหากว่าไม่เนื่องด้ยศีลที่อย่างเดียวถ้าว่าปล่อยให้ฆ่าคนได้ก็ฆ่ากันแบบได้แบบสบายๆ <c oughs> อยากให้ตายด้วยกําลังอะไรก็ทําได้อยโย่นึกว่าเอาเท้าเตโจก็ศีลให้ไฟไหม้มันให้ตายเสียหมดก็ทําได้ อยู่ๆก็คิดว่าเจ้านี่จองไปง่อยก็เป็นได้ให้เป็นใบก็เป็นได้ให้เป็นบ้าก็เป็นได้ให้ตาบอดข้างเดียวตาบอดสองข้างหงดวกข้างเดียวหูหนกสองข้างก็ทําได้ทุกอย่างแต่ว่าที่เขาไม่ทํากันเพราะอะไรเพราะว่านั่นมมนเป็นกฎของกรรมชั่วเขาศึกษากันมาเพื่อความดี ฉะนั้นอภิญญาประเภทนี้จึงจะใช้แต่ในผลของความดีเท่านั้นถ้าเป็นอำนาจกดของกรรมเขาก็ไม่ใช้อภิญญานี้ดูตัวอย่างพระมหาโมคันลานะเณือะที่กรรมเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่มานับเตืนรร้อยชาติมาแล้วเนื้อท่ากนก็นลงอเวจีมหานรกใช้นี่กรรมมาจนหมดกรรมใหญ่เศกกรรมเล็ก เรยกำเด็กๆยังมาเล่นง,งานท่านสมัยที่เป็นพระรหันท่านเหาะหนีไปสองครั้งครั้งที่สารโจรมาล้อมใหม่ท่านเข,าข้าท่านทราบชัดว่านี่เป็นกฎข้องกรรมที่ทําลายบิดาบรรดาท่านยิ่งปล่อยให้โจรทุบแต่ก็ไม่ยอมตายโจรไปแล้วประสานร,ร่างกายกำสายกระดูกดีแล้วก็เวลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพาน นี่จะเห็นว่าอาพิญญาสมาบัตินี้นั้นเขาสร้างไว้สําหรับความดีไม่ได้สร้างไว้สําหรับความชั่วบางท่านก็จะมานั่งคิดว่าโอ๋หนอมีอพิญญาสมาบัติทําอะไรก็ได้สบาย,บายแต่เปล่าเขาต้องทําเฉพาะส่วนที่เป็นกุศลเท่านั้นเมื่อท่านทลลองทุกอย่าง วิปัสนาญาณอง่อปา่นเสอนตามสมควรเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์เรื่องที่ท่านจะสอนให้บุคคลบรรลุมรรคผลต่างๆมันเป็นของยากเพราะท่านยังไม่ใช่พระอาหารหันต์จึงได้แนะนําท่านผพ้เท่าว่าอาจารย์ผู้นั้นดีผู้นั้นดีประมาณสิบท่านด้วยกันด้วยกันยงไปหาอาจารย์นั้นๆท่านบอกแต่เพียงว่าอาจารย์องค์นั้นๆทั้งหมด ที่สั่งให้ไปหานั่นท่านมีจริยาคล้ายพระอาหารหันต์ฟังดูมันญ,ญาติของพระที่ทรงความดีความจริงท่านรู้ว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอาหารหันต์แต่ว่าในฐานะที่ท่านไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าพระพวกนั้นมีจริยาคล้ายพระอาหารหันต์ เหมือนกับที่อาตมาบอกว่าพระทั้งหลายท่านเป็นสุปฏิปันโนแต่ความจริงคําว่าสุปฏิปันโนไม่ได้หมายความว่าเป็นอรหันต์เสมอไปเพียงได้เพียงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลบริสุทธิ์ก็เป็นสุปฏิปันโนมีฌานสมาบัติก็เป็นสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นประสูดาสิกทาคานาคารหันเราก็เรียกกันว่าสุปฏิปันโนฉะนั้นคําว่าสุปฏิปันโนที่อาตมาบอกไว้าอาตมาไม่ยืนยันว่าท่านเป็นอันดับไหนอยากจะรู้ก็รู้กันเองมีคนเอาไปลือบอกว่าพระบางท่านบอกว่าค่อยบ่กเป็นอรหันต์บอกว่าเป็นอรหรันต์ ก็ไม่เคยบอกใครที่ไหนว่าใครเป็นอรหันต์แต่พระพวกนั้นเวลาพบหน้ากันก็คุยกันดีแต่มีข่าวแปลกออกมาข่าวอย่างนี้อาจจะเป็นข่าวของนางกินตาม,มานในวิกาเกเดรทีก็ได้ช่างเขาเขาว่าอะไรก็ช่างเขาให้เขาเก็บเอาไว้ใช่ของเขาเองก็แล้วกันเราจะสนใจ ท่านนั้นหลายก็เหมือนกันถ้ามีใครเขาฝ้าอะไรอาตมาแล้วก็อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาอย่าไปรับเอามาให้ไว้เป็นหน้าที่ของเขาแต่พูดเดียวเราก็มาคุยกันถึงปฏิปทาของท่านโุเท่าในเมื่อหลวงพ่อปานท่านแนะนำแบบนั้นท่านเวลสมัยนั้นต้องใช้ทุดดงเป็นปกติ ยานโยยานพาณนะมันไม่ค่อยจะมีเวลาที่ท่านเตรียมตัวจะไปเตรียมกรดเตรียมบาดเตรียมจีวรเตรียมย่ามเตรียมรองเท้าหนังควายเตรียมกระติดน้ำเครื่องอุปกรณ์สำหรับใช้ตามทางมียารักษาโรคติดไปนิดหน่อยเงินทองไม่มีตอนนี้ท่านหลายฟังแล้วก็ฟังอุปสรรคไว้ด้วย อุปรรคใหญ่ที่เกิดก็คือพระที่เป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตที่มีอยู่ที่วัดบานมโคในสมัยนั้นก็มีไม่น้อยและก็ชาวบ้านที่เป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตในเขตของวัดบานมโคก็มีไม่น้อย มีเยอะทั้งๆที่หลวงพ่อปานเป็นพันพระดีนั่นแหละแต่คนภายในใกล้ๆเขาไม่ค่อยมองเห็นความดีของท่านข้ามักจะบรรนมบ้างดินทาบ้างไปตามๆกันแต่ความดีชาวบ้านอื่นจึงนำเอาไปกินหมดชาวบ้านพวกนั้นก็เก็บเอาไว้แต่คุณกรรมที่สร้างความเป็นสัตว์นรกมีไว้มากนี่ไม่ได้แกล้งว่าเขานะเป็นความจริง เวลานี้พวกที่อยู่ทันสมัยนั้นที่บรรนามหลวงพ่อปานบรรนามพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบงอกแงกงอกแงกงอกแงกไม่สมประกอบไม่ทรงตัวดีไปตามตามกันเป็นอันว่าเวลาที่ท่านเตรียมการที่จะออกธุกดงไปหาพระผู้ทรงความดีบรรดาพระที่เป็นดิรัีและเป็นอรัจฉีและบคุคคลผู้เป็นเผ่าพันธ์เทวทัต เขาก็พากันมาพูดต่อหน้ายยเยอะเย้ยบอดูที่พวกเราดูนะพระอรหันต์ท่านจะกําลังจะนิพพานแล้วท่านเตรียมเครื่องจะปะนิพานกัน mm. บางคนบอกอรหันต์บ่าบ<อ>่าบบ,บแบบนี้คนสติไม่ดีทำไมยังเรียกว่าพระอาราหันต์นี่เขาว่ากันต่หน้า มีการปฏิบัติที่วัดนั้นไม่ใช่ว่ามีคนดีทุกคนแต่ความจริงคนที่ดีจริงๆแล้วไม่ใช่คนตำบลน,นั้นมีคนตำบลน,นั้นมีองค์เดียวคือพระอาจารย์ชัดเอาจริงเอาจังเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกอย่างแต่คนที่ได้ดีมาจากที่อื่นเขาก็บรร n a ด้วยก,การทั้งปวงพอท่านนุง่งสบงทรงจีวรก่อนเระคลองย่าม แบกกัวขึ้นบ่าอีกอันหนึ่งก็สะพายกระติกน้ําเขาบอกเอาพวกเราดูไอ้บ้าหอบฟางที่เริ่มเดินทางจะไปบ้าที่ไหนอีกก็ไม่รู้พากันพรเราะเยาะเย,ะเยะ้ยท่านก็นเฉยทำไมจริงเฉยเพราะว่าท่านรู้ว่าคนพวกนี้มันบ้ามันเป็นปัจจัยของสัตว์นรกท่านจะไปโกรธสัตว์นรกในเรื่องอะไร ทำไมจึงรู้จะลืมว่าท่านได้สมาบัตแปดท่านทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกยังขาดจุเปียแค่อาสวะขยายานวาระนำจิตของบุคคลพวกนั้นท่านทราบดีและกฎของกรรมที่จะมีกับพวกนี้ท่านทราบดีในพวกในเมื่อพวกนี้เขาไปแบกไฟอามาแล้วท่านจะไปรับเอาไฟมานั้นทะาไมรับ พออะไรเพราะว่าโทสัขีไฟคือโทสะมันเผาพรานให้ร้อนท่านก็ยิ้มเขาถามว่ายัางไงพระราหันจะไปนิพพานหรือท่านก็ยิ้มถามว่ายัางไงอบ้าจะไปไหนกันแนะ่ท่านก็ยิ้มท่นานยิ้มพราะอะไรท่านยิ้มเพาะเจ้าคนนี้ลงอเวจีแนะ่ท่านรู้อย่าไปตอกองกษัตนะริย์แนวเวจีมันไม่มีประโยชน์อะไร ท่านใช้เวลาเดินทางไปหายกันกี่องค์อย่าพูดกันให้ชัดเลยเพราะเราต้องการแนวปฏิบัติของท่านท่านใช้เวลาเดินบุกป่าผ่านดวงแดดร้อนฝนตกท่านไม่ท้อถอยจุดแรกที่ไปก็คือวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีไปหาหลวงพ่อเนียม พอไปถึงแล้วพ่อเนี่มก็ทักทายปราศัยด้วยการด่าพ่อหล่อแม่ว่าเอ้าไอ้โคตรพอ่อโคตรแม่มึงมนจะมาทําไมท่านบอกจะไปขอเรียนขอเรียนกับกูกยังไงกูมันคนบ้าชาวบ,บ้านก็ไม่กูบ้ามึงมาเรียนกับก,ก,ก,กูมึงก็จะบ้าไปด้วยไปออกไปเดี๋ยวนี้มึงจะเข้ามายุ่งกับกูท่านก็ดาของท่านเพลนิน ดีไม่ดีถ้าพูดไรท่านก็ไม่คุยด,ด้วยท่านหันไปพูดกับหมาบ้างพูดกับแมวบ้างรู้สึกว่าหมากับแมวเป็นที่รักของท่านอย่างยิ่งท่านทนด่าแบบนี้มาสามวันพอถึงวันที่สี่ท่านถามว่าเอามึงยังไม่ไปหรือท่านผู้เท่าก็กราบเพื่อกราบเรียนท่านบอกว่าผมไม่ไปครับ ไม่เมื่อผมมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้สิ่งที่ผมพอใจผมจะไม่ยอมไปเธอถามว่ามึงไม่โกรธกูหรือเธอกราบเรียนว่าผมตั้งใจจะมเมาดีทําไมผมจะมารับความชั่วให้การโกรธนี่มันของชั่วท่านถามว่ากูดา่ามึงมึงไม่เจ็บใจหรือเธอเลยตอบว่าไอ้คำด่าเป็นวาจาชั่วถ้าไม่รับ หลงพ่อเนียมโหระทานี่มึงแกล้งด่ากูเลอเนี่ยมึงย้อนกูหรือแต่แกบอกก็ไม่ได้ย้อนเพราะว่าหลวงพ่อปานสอนว่าอย่างนั้นหลวงพ่อปานสอนไว้ว่าใครเขย่าอะไรก็เป็นเรื่องของเขามันเรื่องของท่านพู่นนั้นใครจะดีจะชั่วอย่าสนใจสนใจอยู่อย่างเดียวตัวคือใจของตัวเอง เมื่อดูใจของตัวใจของตัวดีเลยชั่วถ้าเขาด่ามารับคาําด่ามันก็ชั่วเขาด่ามาเราโกรธบุคคลที่เขาด่าเราก็ชั่วคนด่าเขาจะดีเขาจะชั่วไม่มีความสําคัญสําคัญอยู่อย่างเดียวรักษากําลังใจของตนให้ดีเท่านั้นเพื่อทรงขันติและเมตตาหลวงพ่อเนียมยิ้มบอกเออใช่ได้ ไอ้ท่านปานรู้สิค่านี่มันดีจริงๆนะตัวมันดีมันก็ยังไม่พอมันยังรู้สอนให้รู้สิของมันดีอีกด้วยเอาตกลงถ้าแกไม่กลัวเชวบ้านเขาจะคิดว่าบ้าย่ังข่าล้วก็ข่าจะสอนให้ท่านพูดเท่าตามมันทิศขอท่านบอกว่าท่านก็กราบด้วยความเคารพ ว่ากับผมพร้อมแล้วที่จะรับความบ้าจากหลวงพ่อเขารับเขาบ้าประเภทที่เรียกว่าบ้าดีเนี่ยขรับที่มาในที่นี้ต้องการเห็นให้ชาวบ้านก็เห็นว่าบ้าแต่ว่าใจสะอาดหลวงพ่อเนียมยิ้มอย่างที่ชาวบ้านไม่เคยเห็นยิ้มสดชื่นแจ่มใสแล้วก็บอกว่าเออเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ตอนกลางคืนเวลาประมาณทักสามทุ่มไอเวลาหัวค่ำนะคะนดดน่ามันทําวัดสวดมนต์้าเป็นคนสวดมนต์นานเองจะเข้าไปเวลานั้นมันก็ไม่เหมาะเวลาสามทุ่มคันเลิกนัหนุ่งสะบงทรงจีวรผัสัส้คาคติเข้าไปให้เรียบร้อยนะไปเรียนเพื่อกรรมาถานกันเออไอคนกรุงเก่านี่มันเผ่าพันุ์เดียวกันนะ ไอ้ท่านปายก็เหมือนกันมาแบบนี้ข้าก็ด่าแบบนี้มันก็ดื้อม,มันก็ดานคนน่สุดมันก็เอาไปจนได้ <c oughs> <c oughs> นี่เวลาที่รู้สิทธิ์มันจะมาที่น่ากลัวมันจะสอนมาแล้วนะท่านบูเท่าก็กราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อสอนมาแล้วขอรับสอนมาบอกว่าถ้าคําด่าของหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นพอนรอันเบสรฐ ตอนนี้เองลพ่อเนียมพเระใหญ่ชอบใจเสียงดังลั่นบอกเออไอ้ท่านปานนี่มันขยันสอนลูกศิษย์ของมันมันฉลาดมันฉลาดไอ้นี่ฉลาดคนเดียวไม่พอมันยังสอนลูกศิษย์มันฉลาดอีกด้วยเอาไอ้คนแบอย่างนี้มันจะเอายังไงก็กูก็เอาวะอีตอนนี้กูให้หมดถ้ามึงเอาได้กูให้หมดกูเก็บไม่เหลือแต่มึงอย่าลืมนะ มึงเรียนกับกูนี่มึงไม่ได้อลาตผลนะมึงได้แต่แบบแผนไปเท่านั้นแต่ความที่จะสำเร็จอลาตผลในเองต้องไปฟัดต,ตัวของเองเองที่วัดเด้อที่ไหนก็ตามเพราะว่าเองนี่มันจะต้องสู้กับตัวของตัวเองการรับฟังถือว่าเป็นแบบแผนเท่านั้น ได้ความจริงวิชาความรู้ทุกอย่างนี่ท่านปานมันให้หมดแล้วนี่วะสมาบัตแปดเองก็คล่องอภิญญาห้าเองก็คล่องได้ความจริงท่านปานมันไม่น่าจะส่งมาเลยวะท่านโบ้เท่าก็กราบเรียนบอกว่าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่านปราถนาพุทธภูมิท่านไม่สามารถจะสอนความเป็นพระอริยได้ ได้แต่เพียงการแนะนําเท่านั้นบุคคลที่จะสอนคนเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างจริงจังก็ต้องบุคคลผู้นั้นเป็นพระอริยะแต่ความจริงคนที่ไม่เป็นพระอริยเจ้าก็สามารถจะสอนบุคคลอื่นให้เป็นพระอริยเจ้าได้แต่ว่าถือตำราเป็นสำคัญถ้าแนะนำหนทางไปท่านผู้นั้นรับตำรา รับคำสอนและปฏิบัติเข้าถึงเองได้แต่ถ้าว่ามันไม่ชัดหลวงพ่อปานบอกมาว่าถ้าบุคคลใดพระองค์ใดท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้ดีว่าจุดไหนมันเป็นจุดอ่อนของใจที่เราจะพึงแก้ไขได้ตรงๆถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วก็รับคำสอนจากท่านบรรลุได้ไง่ายหลวงพ่อนมก็หเราะชอบใจบอกเออไอ้ท่านปานนี่มันแปลกว่า มันสอนลูกศิษย์ขอมันให้รู้จักมายอข้าเอา้าไอ้กูก็เป็นคนบ้ายอนี่หว่าในเมื่อมันยอกูกูก็บ่ายยอเอา้ากูจะสอนมันเองจะเรียนสักกี่วันวะก็เลยบอกว่าตามกําลังใจที่น้องพ่อจะเห็นสมควรบอกเอา้าตกลงถ้าข้าเห็นว่าสมควรตอนไหนข้าจะให้กลับ ถ้าใคายังไม่เห็นเมื่อสมควรยังไม่ให้กลับและแกต้องไม่กลับนะสักร้อยปีเป็นยังไงท่านผู้เฒ่าก็กลัาวเพียนว่าจะสักกี่ร้อยปีก็ยอมรับถ้าหลวงพ่อ,อยังสอนอยู่ท่านชอบใจบอกเออมันต้องอย่างนี้สิวะไอ้คนเมืองกรุงเก่านี่มันไม่สิ่งคนดี นี่อาจารย์เขามันดีมันไม่พอไออาจารย์มันยังรู้จัก,จกสอนให้รู้สึกเขามันดีต่อสู้อย่างนี้มันเป็นพระรหนต์ได้แต่ว่าเองอย่าลืมนะว่าขณะที่ข้าสอนไปกี่ร้อยปีก็าตามเองไม่ได้เป็นพระหลานเองจะต้องเป็นพระรหันต่อเมื่อไปฝึกตนเองและก็ตอนน,น,นนั้นแหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเปล่งฉับพลในรังสีมีลักษณะเหมือนกับพระองค์ท่านมาปรากฏเฉพาะหน้าของเองแล้วท่านก็จะทรงสอนให้เองประพฤติปฏิบัติแล้วตอนนั้นท่านจะจำกัดเวลาการปฏิบัติให้เองถ้าท่้าเองทำได้เป็นเองเบอรหันในชาตินี้ ถ้าเองทําไม่ได้เองก็อยากเป็นอราหัน์ไม่ได้แต่ความหวังในการเป็นอราหันอย่างเร็วที่สุดชาติหน้าได้แน่ถ้าเองขี้เกียจถ้าเองขยันเองได้ชาตินี้แน่อารบันดาท่านพุทธบริษัทและประโยชนขาวจรทางไหลเองกันไปเองกันมาก็เลยไม่ต้องจบเวลามันหมดเสร็จแล้วเอาไว้ฟังกันต่อไปในวันหน้า ในตอนต่อน,นี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกําลังใจให้ตรงตามที่บอกมาแล้วเบื้องตนและก็ทรงจริยาวัดคือจะอิริยาบทของท่านตามอธัธยาสัยจนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นมันเป็น,ปนการสมควรเมื่อเห็นว่าสมควรเวลาไหนก็เลิกเวลานั้นเวลาปฏิบัตินั่งก็ได้ยืงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธัธยาสัยของท่านสวัสดี